บรรยากาศยามเย็นนะคะ ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่คือมหาเจดีย์บูรพาจารย์นะคะ ที่สูงตระหง่านเสียดฟ้านะคะ บนยอดเป็น ฉัตรมงคลและดอกบัวตูมฉัตรมงคลนั้นนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ โลหะอันมีค่านั้นก็คือทองคำบริสุทธิ์น้ำหนักกว่า สามสิบ กว่าบาทนะคะ อยู่ด้านบนสุดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาศรีรัตนตรัยนะคะ แล้วก็บูชาพระพุทธเจ้ามหาเจดีย์บูรพาจารย์นี้สร้างอุทิศถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดสุรินทร์และก็คนทั้งประเทศไทย ถ้าท่านใดมากราบไหว้ที่นี่นะคะ เปรียบประดุจดังว่าท่านได้กราบไหว้พระอริยสงฆ์ทั่วทั้งเมืองไทย เพราะอธิธาตนะคะจะมารวมกันอยู่ที่นี่ ไม่ว่าแต่เป็นพระเถราจารย์สายกรรมฐาน หรือมหานิกายก็ตามนะคะ ขอเป็นเพียงเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกปฏิบัติตรงนะคะ ก็จะนำมาไว้ณสถานที่แห่งนี้เพื่อให้มวลชนได้สักการะบูชากราบไหว้ระลึกบูชาถึงสังฆคุณหรือสังฆานุสตินั่นเอง และจะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ นี่คือมหาเจดีย์บูรพาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่ของชาวพุทธที่สร้างขึ้นถวายไว้ในพระศาสนานะคะ เพื่อกราบไหว้สักการะบูชานะคะแด่พระรัตนตรัยและก็อุทิศถวายในพระศาสนานี้ เพื่อเกิดพลังบุญกุศลและบารมีอันยิ่งใหญ่ นี่คือมหาเจดีย์บูรพาจารย์